ครับ
เรียนคุณครูประจำวิชาและสวัสดีคนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมาเล่าเค้าโครงถังหมักแก๊สจากมูลวัวค่ะ โดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นายจักรีภูเบศรพรสวัสดิ์ สอง นายธนวัฒน์เหล่าภักดี สาม นายโชคมงคลการบรรจง สี่ นางสาวพัฒนรีคำพิบูล ห้า นางสาวณปราลาภประโยชน์ และดิฉันนางสาวไพตาลาภประโยชน์ค่ะ
ค่ะสำหรับที่มาและผลของปัญหานะคะ ปัญหาที่พบจากการหมักแก๊สจากเศษอาหาร คือแก๊สเกิดยากและหากจะเกิดแก๊สที่ใช้เวลานานและเกิดแก๊สน้อย กลุ่มของพวกเราจึงหันมาหมักแก๊สจากขี้วัวแทน ซึ่งแก๊สได้เร็วกว่าแก๊สที่ได้มาจากเศษอาหาร ขี้วัวที่นำมาหมักได้มาจากฟาร์มนำมาหมักใส่ถังที่เตรียมไว้ค่ะ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง สร้างแก๊สเพื่อเอาไว้ใช้ใช้ได้นาน ลดค่าใช้จ่ายในการเติมแก๊ส สอง เพื่อนำประโยชน์จากแก๊สไปใช้ในครัวเรือน และ สาม เพื่อศึกษากระบวนการที่ทำให้แก๊สในของเสียค่ะ โอ้ยทำถามเลย อ่านคนเดียวก็ได้ ค่ะสำหรับขั้นตอนวิธีการดำเนินโครงงานนะคะ หนึ่ง
มาตกลงกันหน้างานไม่ได้ลูกแล้วตกลงกันในโต๊ะให้เรียบร้อย
วิธีการทดลองค่ะ หนึ่ง นำมูลสัตว์แห้งหรือเปียกมาผสมกับน้ำ ในถังประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวถัง ใช้ไม้กระทุ้งให้มูลสัตว์กระจายออกทั่วถังค่ะ สอง ทำการหมักมูลสัตว์ในถังประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน หลังจากนั้นเติมน้ำลงไปค่ะ และ สาม นำสายยางเสียบเข้าไปในรูถัง เพื่อจะเอาแก๊สที่ลอยอยู่บนมูลสัตว์อะค่ะ มาใช้งานมาใช้เป็นแก๊สหุงต้มได้ค่ะ ค่ะสำหรับประโยชน์คาดว่าที่จะได้รับนะคะ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ฝึกทำให้เป็นจริงและเอาไปใช้ในที่บ้านได้ค่ะ ค่ะสำหรับเราก็จบการนำเสนอ
อ่าโอเค ถามครับคำถาม คำถาม เชิญครับ
รู้ได้ยังไงครับว่ามูลมูลวัวมีแก๊สในนั้น
เออขอทวนคำถามใหม่ค่ะ
โอ้
ว่าเข้าใจ
รู้รู้ได้ยังไงว่ามูลวัวมีแก๊ส
อ๋อ รู้ได้ไงว่ามูลงัวมีแก๊สใช่ไหมคะ
เออ มูลงัวนั่นแหละเออ เอาตกลงชักขี้อะไร
ใช้ขี้งัวค่ะ ส่วนมากเขา ส่วนมากเขาจะใช้มูลงัวค่ะ
มูลวัว
มูลงัวมูลหมูมูลมูลคนก็ได้ค่ะ แต่ แต่แต่เขาแต่เขาไม่นิยมใช้
อ่าแล้วเพื่อนถามว่ารู้ได้อย่างไร
ว่ามูลงัวมีแก๊ส
โดยธรรมชาติเมื่อเมื่อเราหมักแล้วนะครับเมื่อเราหมักแม็กแล้วมันก็จะเกิดแก๊สนะครับแก๊สที่เกิดจากการหมักโดยส่วนมากที่มันติดไฟก็คือแก๊สมีเทน ซี เอช ห้อย สี่ นะครับก็ได้มาจากพวกเศษอาหารพวกอะไรต่างๆที่พวกเราเห็นกันนั่นแหละนะครับนะ แล้วก็มีพวกมูลต่างๆ ทีนี้ไอ้มูลต่างๆเนี่ยคือที่ไปที่มาของมัน เวลามันกินเนี่ยมันกินต่างกันไหม ถ้าสมมุติเราเศษอาหารไปเนี่ยมันเป็นข้าวใช่ไหมเป็นข้าวเป็นพืชผักแต่ถ้าเป็น วัวเป็นควายมันกินอะไรครับ เออมันมันที่ไปที่มามันคนละที่กัน นะครับดังนั้นมันน่าจะมีมันจะน่าจะมีส่วนต่างอยู่อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันนะครับว่ามันทำไมถึงว่ามันมีเยอะมันมีเยอะเพราะอะไรหรือเพราะจากการวิจัยของใคร นะครับประมาณนั้นอ่ะคำถามต่อไปครับเชิญครับ
ใช้มูลของสัตว์อื่นได้ไหมฮะ
มูลสัตว์อื่นได้ไหมได้ได้อยู่แล้วแหละอืมอืมโอเคอ่ะคำถามต่อไปครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวใจเย็นโอ้ยนะเออ
นี่อะไร
อ่ะมาตรงนี้ก่อน เชิญครับ
เปลี่ยนมันแบบไปสามคำถามเหรอ
เออ
ใช้เวลาในการหมักเท่าไหร่
หมักนานไหมเพื่อนถามคิดว่า
สิบถึงสิบห้าวันค่ะคิดว่าสิบห้าวัน
สิบถึงสิบห้าวันเกิดแก๊สอ่ะเพื่อนว่าอ่ะ เชิญครับ
สามารถวัดปริมาณแก๊สได้จากไหนครับว่ามีปริมาณเยอะกว่าแก๊สในท้องตลาดครับ
เออมันวัด วัดวัดมันไม่ได้เป็นต้องเยอะแก๊สแก๊สท้องตลาดหรอกคือวัดระดับถ้าเราจะวัดแก๊สจะวัดยังไง อ้าวก็ใช่ไง
ที่ว่าที่ว่าตอนแรกอ่ะ
เราจะรู้ได้ไงว่ามีแก๊สไม่มีแก๊สเออ
ที่ว่าสามารถวัดระดับมันได้นะ
ก็ลอง
มันวัดไหมหรือไม่ต้องวัด
ต้องวัดก็ต้องวัด
ก็ต้องวัดสิจะใส่ยังไงอ่ะ
ต้องใช้ใช้ไฟ รู้ว่าเข้าใจคำถาม
เอาคำถามว่าเพื่อนว่าจะวัดไหมแก๊สน่ะ
เอาไฟจุด
เพื่อพวกพวกเธอน่ะจะวัดแก๊สไหมวัดว่ามันมีแก๊สมากแก๊สน้อยแต่พวกเธอจะวัดไหม เอาก็ถามพวกเธอไง ที่พวกเธอวางแผนจะวัดน่ะถ้าพวกเธอวัดน่ะวัดด้วยวิธีการไหน
วัดจากปริมาณหรือว่าความดัน
เออ
ถ้าบ่วัด
วัดแบบไหน
ใส่แก๊สหน่อยกับแก๊สแก๊สในถุง
เอาไฟจุดดู
ไม่
ไม่
ถ้ามันติดแสดงว่ามีเนี่ยแล้วมันรู้ได้ไหมว่ามีแรงดันเยอะแรงน้อยมีมากมีน้อย
ผู้ว่าวัดแบบไหนเอาไว้ว่าเกิดเกิดอะไรเราวัดแบบ
ก็ลองไปศึกษาดูนะครับไปศึกษาดูว่าถ้าเราจะวัดวัดแบบไหนเราต้องเป็นต้องมีเครื่องวัดความดันแบบง่ายๆไหมที่เราจะเอาไปติดไว้ ปกติแล้ว เธอต้องไปหาความรู้จากเนี่ยบ้านลาดเนี่ยที่เขาทำเนี่ย ถังหมักอะนะครับเขาจะมี มีเธอก็เห็นเวลาน้ำเต็มไหม เธอก็เห็นชักโครกไหม เปิดไปปั๊บมันจะมีลูกลอยใช่ไหม ลูกลอยไว้ทำอะไรครับ วัดปริมาณน้ำ พอถ้าน้ำมันหมดปั๊บ ลูกลอยมันแบบนี้ปั๊บแล้วมันจะเปิดฝาขึ้นแล้วน้ำมันก็จะไหลเข้าใช่ไหม พอไหลเข้าพอมันเต็มปั๊บลูกลอยดันขึ้นปั๊บมันก็จะปิดฝา สไตล์เดียวกันกับพวกแก๊ส มันก็จะคล้ายๆหลักการเดียวกันนั่นแหละก็ลองลองไปหาผู้รู้ดูว่าวิธีค่าเขาจะวัดดูแก๊สหรือแก๊สมีแก๊สแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเราจะรู้ได้ยังไง นะครับโดยส่วนมากอีกอย่างหนึ่งก็คือ เออคุณไม่ถามต่อเดี๋ยวก็จะไปเฉลยคำตอบเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาคำถามคนอื่นก่อนอ่ะเชิญครับ
อยากทราบว่าการใช้มูลวัวมาทำเป็นแก๊สหุงต้มจะส่งกลิ่นเหม็นไหมคะ
ส่งกลิ่นเหม็นไหม
ถ้าส่งกลิ่นเหม็นแล้วจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรคะ
เออ
ตอนตอนหมักตอนหมักมันก็ต้องมีถูกไหมคะ
ตอนเอามาใส่
ตอนเอามาใส่ไม่มีกลิ่นค่ะ
ตอนมาใส่ไม่มีกลิ่น
ก็เราต้องทดลองก่อนค่ะ
เรายังไม่
เรายังไม่ได้ทดลองค่ะต้องลองทดลองก่อน
ให้เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ได้ไหม
คาดว่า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  คาดว่า อ่าโอเคแล้วเราไปเราเราก็ต้องไปศึกษาดูว่า พอเราหมักปั๊บเนี่ยมันได้แก๊สออกมาแก๊สพวกนี้อ่ะฟังลูกฟังฟังแก๊สพวกนี้มีกลิ่นไหม เนี่ยเราต้องมาศึกษานะครับแล้วก็ทดสอบดูนะครับโอเคเนาะอ่ามีคำถามไหมครับ เชิญครับ
ใช้อะไรบรรจุแก๊สเพื่อทำให้
ใช้อะไรบรรจุมูลวัวพวกเธอบรรจุแก๊สที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ถังอะไร
ทางสีทางคอซีคอตา
อุ้ย
เดี๋ยวนะอันนี้ก่อนเธอบรรจุอะไรนะบรรจุบรรจุแก๊สหรือบรรจุมูลวัว บรรจุมูลวัวเธอใช้อะไรบรรจุมูลวัว
เป็นถังค่ะถังขนาด สองร้อยลิตรค่ะ
สองร้อยลิตรถังแบบไหน
ถังสีฟ้าค่ะ
สีฟ้าเขียวใหญ่
ค่ะ
มูลวัวไปเอาจากไหน บ้านใคร
บ้านหนองยาง
ในบ้านใคร
บ้านจอดค่ะ
บ้านบ้านใคร มูลวัวนี่แพงไหม
เราเราเอาให้ฟรีครับ
เอาไอ้ฟรีบอกอืมไม่ใช่ว่าโอ้มูลวัวนี่เขาขายกันอยู่นะ กระสอบละเท่าไหร่ ปกติกระสอบขายกระสอบละเท่าไหร่ลูก
ขั้นขั้นแห้ง ยี่สิบถึงสามสิบ
ถ้าถ้าถ้าแห้งก็ยี่สิบถึงสามสิบอืม
มันใช้เรื่อง
นะแต่ ถ้าเปียกเด้ <laughs> ถ้าเปียกก็แล้วแต่ตัวไปตัว อ่ะโอเคทีนี้ คำถามครูกำลังจะถามคำถามนี้แหละ คำถามที่ว่า เอาอะไรบรรจุแก๊สเนี่ย นะครับ นะ โดยธรรมชาติเนี่ยที่ครูไปเจอเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นทรงกลม มีลักษณะเป็นทรงกลมทรงกลมเธอเคยเห็นรถบรรจุน้ำมันไหม
เคย
น้ำมันมันระเหยง่ายไหม ง่ายมันมีความดัน เพราะฉะนั้นเวลาเวลามันดันเนี่ยมันจะดันตรงตำแหน่งที่มีเหลี่ยมเยอะที่สุดเข้าใจความหมายไหม ถ้าตรงไหนมีเหลี่ยมเนี่ยแรงดันมันจะเยอะกว่าปกติมันจะทำให้ถังรั่วง่าย เพราะฉะนั้นเวลาบรรจุน้ำมันหรือบรรจุอะไรที่มันเป็นแก๊สเนี่ยที่มันเป็น ความดันเยอะๆเขาจะทำให้เป็นทรงกลม เพื่ออะไร เพื่อให้มันกระจายแรงดันไปทุกตำแหน่งทุกพื้นที่ของ ภาชนะนั้น แต่ถ้ามีมุมปั๊บตรงนั้นจะถูกแรงดันเยอะกว่าปกติโอเคไหม แล้วครูกำลังจะถามว่าไอ้ที่พวกเราถังมาถังสองร้อยลิตรเนี่ยมันเป็นทรงแบบไหนทรง
เป็นทรง ทรงกลมอะค่ะก็เป็นทรงกระบอก
ทรงกระบอกแต่ไม่กลมใช่ไหมมันมันก็ลดได้ใช่ไหมเพราะมันไม่ได้เหลี่ยมโดยตรงใช่หรือไม่ อ่าโอเคเนาะ นะ โอ้ต่อไปจะได้ใช้แก๊สหุงต้มแล้วเรา อ่าโอเคครับมีคำถามอีกไหมครับ ไม่มีแล้วอ่าโอเคเชิญครับ อ่ะมีมีมีอ่ะ
จะนำแก๊สออกมาใช้งานยังไงคะ
เออเพื่อนถามว่าจะนำแก๊สออกมาใช้งานยังไง
อันนี้หนูก็ ยังไม่แน่นอนค่ะ มันต้องทดลองก่อนเพราะว่าไม่รู้
อ๋อต้องดูก่อน
คาดว่าค่ะก็ต้องดูก่อน ต้องทดลองก่อน
แนะนำอย่างนี้ เพื่อนเธอที่อยู่บ้านลาดอ่ะ บ้านลาดไอ้หกทับหนึ่งอ่ะใครเหรอ
อันนี้กับบ้าน
ได้ค่ะ
เออหกทับหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ใครไอ้เบสไอ้บีทหรือเบส
เบียร์ค่ะ เบส
ความบังเอิญค่ะ
เบส
อันนี้ก็อยู่บนหลัดเลยค่ะ
เออก็นั่นแหละแล้วไอ้บ้านลาดมีมีใครนะที่ทำเรื่องนี้เรื่องหมักเนี่ย เธอลองไปถามพ่อเบสอยู่ด้วย มันจะมีคนหนึ่งที่เป็นวิทยากรที่เขาทำไอ้อ่าหมักหมักแล้วเกิดแก๊สแล้วใช้ในหุงต้มเลยเนี่ยอาจจะไม่อยู่บ้านลาดถ้าคุณจำไม่ผิดจะมีบ้านหนองพลงามอีกบ้านหนึ่งหนองพลงาม ที่ทำ ใช่ไหมมีมีใครบ้านหนองพลงาม มีไหมมีคนทำไหม นั่นเห็นไหมนั่นแหละเราไปศึกษากับแกนะครับไปศึกษาแกนะครับถ้าไปวันไหนเนี่ยชวนครูไปด้วยครูจะไปนำ นะครับโอเคเนาะอ่าโอเคมีใครอีกครับมีไหมคำถาม อ่าไม่มีครับหมดแล้วอ่าเชิญครับ